สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ มาดูของบ้านไผ่เมืองพลนะครับผม หรือคมประทุมทองนะครับ ใบแรกมาดูของอาจารย์หนูผีพเนจรนะครับ งวดนี้ให้บนมานะครับ หนึ่งห้าแปด สองห้าแปด หนึ่งห้าเก้า สองห้าเก้า ห้าแปด ห้าเก้านะครับ แล้วสองตัวล่างให้มา ห้าแปด แล้วก็ห้าเก้า ของอาจารย์หนูผีนะครับ ชีวิตยังมีหวัง มาดูอีกใบหนึ่งครับ คัดมาแล้วครับ งวดแรก หวังว่าจะโชคดีนะ สถิติ สิบสี่ งวด ผิด สี่ งวด ใช้ชื่อจริงเลยแล้วกัน คมประทุมทอง หรือบ้านไผ่เมืองพลนะครับผม งวดนี้ให้เด่นเก้ามานะครับ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าเจ็ด เก้าแปด แล้วก็เด่นศูนย์นะครับ เด่นศูนย์ให้มา ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด แล้วก็ศูนย์แปดนะครับผม อาจารย์คมประทุมทองมาดูอีกใบหนึ่งนะครับผม ใบนี้เป็นแฟนเขาทำมานะครับ ห้าห้าห้า เห็นลายมือแล้วไม่ต้องตกใจ มือใหม่หัดทำ แฟนผมเอง คนที่ตั้งชื่อบ้านไผ่เมืองพลให้ผม ตัวเลขยังเป็นของผมที่ทำ งวดนี้ก็ให้มาหนึ่งเก้านะครับ สองเก้า เจ็ดเก้า แปดเก้า สองศูนย์ หนึ่งศูนย์ แปดศูนย์ แล้วก็เจ็ดศูนย์นะครับผม บ้านไผ่เมืองพล ฉบับใหม่นะครับ มาดูอีกใบหนึ่งของบอกลาภนะครับ บอกลาภให้มาเข้ามาทั้งหมดห้างวดแล้วนะครับ สองงวดที่แล้วเข้า สามตัวตรงๆเลยนะครับ มาดูงวดนี้ให้ เด่นมาสอง สี่ ห้านะครับ ให้สามตัวบนมาสอง สี่ ห้านะครับ แล้วก็สี่ ห้า หนึ่งนะครับห้า หนึ่ง แปดนะครับแล้วก็หนึ่ง แปด สามนะครับ สองตัวให้มา สอง สี่นะครับ สอง ห้า สอง เก้า สี่ หนึ่งครับ สี่ ห้า สี่ เก้า เก้า หนึ่ง มองไม่เห็นครับสายตาสั้น แล้วก็หนึ่ง สองครับ มาดูอีกใบครับผม เลขการประมูลนะครับหนึ่งตุลาหกสามนะครับ เลขที่ชนะการประมูลคือเลขหนึ่งนะครับ งวดนี้มาชัวร์ครับ ให้สามตัวบนมาเก้าหนึ่งสองครับเก้าหนึ่งสามแล้วก็เก้าหนึ่งห้าครับ สองตัวให้มาหนึ่งสองหนึ่งสามแล้วก็หนึ่งห้านะครับ เลขชนะการประมูล มาดูอีกใบหนึ่งสรุปสามตัวบนนะครับหกเทพนะครับ ชุดหกเทพ งวดที่แล้วเข้าตรงๆนะครับศูนย์แปดสามนะครับ งวดนี้ให้มาหกสามหนึ่งครับหกสามสอง แล้วก็หกสามหกนะครับ เก้าแปดหนึ่งแล้วก็เก้าแปดสอง เก้าแปดหกนะครับ หกชุดนะครับหกชุดเทพ มาดูอีกใบหนึ่งครับของ @เปิ้ลนะครับผม งวดที่แล้วให้สามแปดครับหวยออกแปดสามนะครับ มางวดนี้ ให้มาสองสองครับสองห้านะครับแล้วก็สองเจ็ดนะครับแล้วก็หนึ่งสองนะครับ โอ้สี่สองนะครับสี่ห้านะครับ แล้วก็สี่เจ็ดครับ @เปิ้ล มาดูอีกใบครับเลขแม่นบนนะครับ งวดนี้ให้มาสองนะครับเด่นสอง สองตัวให้มาสองสองครับสองห้าครับสองเก้าครับ สามตัวบนให้มา สามสองเก้าครับเจ็ดสองสองแล้วก็แปดสองห้านะครับงวดนี้ ระวังเด้อรัฐบาลไทยครับงวดนี้ให้มา เด่นห้าครับรองสองนะครับผม ให้มาสองห้าสองนะครับแล้วก็ห้าสามแล้วก็สองสามนะครับสามตัวบนให้มาสามห้าสอง สองหกสามแล้วก็สองห้าแปดนะครับ ที่วงกลมไว้ก็คือ เลขจะกลับมานะครับหกสามนะครับ หกสามรองหกแปดเก้าสามแล้วก็เก้าแปดนะครับ มาดูอีกใบหนึ่งนะ อันนี้เลขสองตัวเดินบนนะครับผมเลขวิ่งนะครับวิ่งบนนะครับให้มาสองตัวเข้าทุกงวดนะครับ งวดนี้ให้มา หกแล้วก็เจ็ดนะครับ งวดที่แล้วให้มาสามแล้วก็สี่นะครับหวยออกศูนย์แปดสามสามเข้านะครับ งวดนี้ให้มาหกแล้วก็เจ็ด มาดูอีกใบหนึ่งของ นางฟ้านะครับผมแผนนางฟ้า กู้โต๊ดบนล่างนะครับ งวดนี้ให้มาเจ็ดสามครับเจ็ดสี่เจ็ดห้าครับ แล้วก็แปดแปดแปดสี่แปดห้า เก้าสามเก้าเก้าสี่ครับ สุดท้ายเก้าห้านะครับผม บนล่างนะครับแอดนางฟ้า มาดูสิบเลขดังนะครับผม ประจำงวดวันที่หนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ เลขดังนะครับ ก็จะมีสองแปดห้าแปด แล้วก็แปดเจ็ดแปดเก้านะ สองหกแล้วก็หกห้า หกแปดแล้วก็หนึ่งสี่ หนึ่งสามครับแล้วก็หนึ่งเก้านะครับ สิบเลขดังครับ ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ